คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
วันนี้ลุยแล้วโอ้ยชุบปุ๊บมาขายกไม่ไหว ลุยแล้วเป็ดเป็ดไล่ทุ่งปุ้งไล่เถิดเนาะ อ่าบางนี้บางนี้บางนี้
นามเจ้าระบือนี่นะหรือคือดาวบ้านนา นับเป็นวาสนาดนจิตพายมาเจอเจอ งามดังนางฟ้าแข่งดาราแพ้พ่ายอายเธอหนุ่มหรือแก่พอแลต้องเพ้อครวนว่าเธอยวนตาหน้าดู
ทุกอย่างต้องลงทุนทั้งสิ้น
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะให้กินอาหารแค่ตอนเล็กๆสิ
สิบห้าวัน
นะ
สิบห้าวัน
สิบว่าวันกินอาหารตอนเล็กๆนะครับแล้วก็มีการฉีดยงฉีดยาฉีดวัคซีนให้เขาแข็งแรง จากนั้นไล่ทุ่งไปตลอด
ครับไปทุ่งตลอด
นะ เขาไปกินอะไรในทุ่ง
ยัน ก็มีพวกข้าวเปลือกแล้วก็หอยตำนาครับแล้วไส้เดือนที่มันอยู่ในนาครับ
ที่ตกหล่น
ครับผม
ไม่ได้มีมูลค่าอะไร
ที่เขาไม่เอาแล้วครับ
เนาะต้องลงทุน
ครับ
ไม่เลยนะครับเขาไปกินแถมเขายังขับถ่ายเป็นปุ๋ยกับแปลงนา
ครับ
แต่ปรากฏว่าปุ๋ยที่ขับถ่ายเนี่ย ชาวนาจะชอบส่วนใหญ่แต่มีชาวนาบางคนบอกว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อย่าเอาเป็ดมาลงทุ่งชั้นก็มี
ในนารก
นาจะรก
ครับ
อืมอืมอืมก็คิดไปอย่างนั้นก็มีนะครับ
ครับ
แต่ว่า เราต้องดูทิศทางยังไงครับว่าเราจะไปซื้อเป็ดฝูงนั้นมาหรือลูกเป็ดมา หรือเป็ดที่มันอยู่ในภาวะเจริญพันธุ์แล้วแล้วเอามาดูทำเลการเลี้ยงแล้วมันจะพลิกผันให้มีเงินได้เห็นบอกว่าภายในเดือนเดียวเห็นหน้าเห็นหลัง
มันต้องเราต้องดูที่ก่อนครับดูระยะระยะยาวว่าอยู่สักสามหรือสี่เดือนได้ไหมแล้วเราค่อยสั่งลูกเป็ดเล็กหรือว่าถ้านั่นเราก็
อ่า อ่า
ถ้ามีที่ที่กินเราเอาเป็ดไข่ได้เลยครับ
อ่า
ไวหน่อย
อ่าอ่า
แต่ก็มันมันเลี้ยงคู่ด้วยกันได้คือว่าเอาเป็ดไข่กินหัวไปก่อน
อ่า อืม
แล้วเป็ดเล็กไล่ตามตูดได้ครับ
อ่า
อ่าข้อนั้นมีสองข้อเนี่ย
เนาะ
ครับตั้งขึ้นอยู่กับที่ครับ
ขึ้นอยู่กับที่
ครับผม
ถ้าที่มันอุดมสมบูรณ์น้ำดีปลาดีหอยดีในพื้นที่นะ
ครับ
เดือนสองเดือนนี่
รวยพาคำรณพารวยแน่นอน
<laughs> <laughs> แต่ภาวะความแห้งแล้งที่ประสบอยู่เวลานี้มันก็กระทบบ้าง
กระทบกระทบมากเลยครับ
นะกระทบมากอะเนาะอย่างน้อยทำน้ำไม่มี แล้วก็อาหารในน้ำก็ไม่มี
น้ำไม่มี ไม่มี
มาก็ส่งผลให้เป็ดก็เติบโตช้าลง
ช้า
นะ
ธรรมดาสี่เดือนนี่มันต้องไข่แล้วครับ
อ๋อต้องไข่ละ
นี่มันยังไม่ไข่เลย <laughs> ต้องอีกเดือนนะครับมันแรงครับ
อืม อ่า อ่าความแล้งความร้อนก็ทำให้เป็ดมันเครียดได้
ใช่
ก็ทำให้เงินทองที่จะได้มาสมมุติจะได้มาร้อยหนึ่งอาจจะเหลือสักห้าสิบ
ครับ
สี่สิบหกสิบอะไรทำนองนี้
ใช่
นะครับทางนี้เขาเคยเคยไปไปซื้อเป็ดฝูงนะเป็ดฝูงที่มันกำลังจะมีรังไข่แล้วเรามีที่ดีรองรับ
ครับ
ปรากฏว่ามันมาอยู่กับเรากี่เดือนเราไปขายไปนี่
เดือนสองเดือนก็ตาใสแล้วครับ
เหรอ
ถ้าที่ดีนะครับขึ้นอยู่ที่อย่างเดียวครับ
อ่าอ่า
ต้องต้องดูที่เป็นนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ผู้เลี้ยงนี่สำคัญต้องออกไปดูที่เนาะ
ต้องดูที่ครับดูที่ดูที่ให้เก่งครับ
อ่า กรณีเราต้องเลี้ยงข้ามจังหวัดก็จำเป็น
จำเป็น
บ้านเราอยู่สิงห์บุรีต้องต้องไปเลี้ยงอ่างทองอยุธยาก็จำเป็น
จำเป็น
เป็ด จะไล่ข้ามทุ่งจากทุ่งนี้ไปจังหวัดนู้นคงไม่ได้มันไปยังไงครับ
ไม่ได้ ต้องขึ้นรถครับ
<laughs>
วันนี้สนุกดีจริงได้มาเมืองสิงห์เมืองสิงห์บุรีนับว่าโชคดีเพราะว่าแดนนี้มีบรรพชนรักชาติยิ่งหลายฝั่งกายฝั่งร่างของตนคนไทยทุกคนดูบรรพชนเมืองสิงห์บุรี
เข็ดกับปุยคุยกับเป็ดด้วยนะ <laughs> จะบอกให้ไปไหนกัน <laughs> ไปไหนกันไม่ตอบ <laughs>
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรเปรตเอ้ยเป็ดไล่ทุ่งพาเรามุ่งไปหาตัง
เคยนั่งอยู่ริม